วัคซีนไม่ใช่สำหรับเด็กเล็กแค่นั้นนะครับ คนทุกวัยก็ต้องฉีดวัคซีน แม้จะโตเป็นวัยรุ่น โตเป็นคนวัยทำงาน หรือแม้เข้าสู่ผู้สูงอายุนะครับ วันนี้เราจะพูดว่าวัคซีนสำหรับวัยรุ่นและคนวัยทำงานมีอะไรบ้าง หมอก็จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกัน ก็คือวัคซีนสำหรับคนทุกวัยครับ เช่นวัคซีนโควิด นะ ก็ฉีดได้ตั้งแต่ หก เดือนไปจนถึงถึงแก่เลย วัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็ฉีดได้ตั้งแต่อายุ หก เดือนนะครับ อันนี้ก็ต้องฉีดเป็นประจำ คาดว่าในอนาคตเราน่าจะฉีดวัคซีนโควิดปีละครั้ง แล้วก็วัคซีนไข้หวัดใหญ่ปีละครั้ง หรือถ้าโชคดีวัคซีนสองตัวนี้จะมารวมกันอยู่ในเข็มเดียวกัน และฉีดเรานะครับ โดยเฉพาะในคนกลุ่มเสี่ยง นะครับ วัคซีนที่ วัยรุ่นหรือคนวัยทำงานอาจได้รับมาตั้งแต่วัยเด็กแล้วก็มีหลายวัคซีนด้วยกัน ถ้ามีประวัติว่าเคยฉีดวัคซีนอีสุกอีใสแล้วจบ สองเข็มจบ นะครับ ไม่ต้องกระตุ้นอะไรอีกแล้วนะครับ โอกาสในการป้องกันโรคก็ป้องกันได้สัก เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะ ป้องกันไม่ได้อยู่บ้าง แต่อย่างน้อยช่วยผ่อนหนักเป็นเบาครับ ก็เพราะว่าตุ่มจะไม่ขึ้นเยอะ ไข้จะไม่สูง นะครับ วัคซีนตัวที่สองคือวัคซีนตับอักเสบ เอ ครับ อันนี้ก็เหมือนกันก็ฉีด หนึ่งถึงสอง เข็มแล้วแต่ชนิดของวัคซีนนะครับ แล้วก็จบ การฉีดวัคซีนตับอักเสบ เอ เนี่ยไม่จำเป็นต้องตรวจภูมิคุ้มกันมาก่อนนะครับ จะมายากตัวที่สามเลยครับ วัคซีนตับอักเสบ บี ครับ หมอจะพูดอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดหลังปี สองห้าสามห้า คนกลุ่มนี้เคยได้รับวัคซีนตับอักเสบ บี มาแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับ แต่เกิดไปทำงานแล้วเข้าไปตรวจภูมิ ปรากฏว่าภูมิมันหายไป อยากฉีดกระตุ้นก็ฉีดกระตุ้นเข็มเดียวครับ แล้วตรวจภูมิซ้ำครับ มันขึ้นแน่นอน ไม่ต้องฉีดสามเข็ม เพราะตอนเด็กๆเคยได้สามเข็ม แม้ภูมิจะหมดก็ตาม ถือว่าเป็นการฉีดเข็มกระตุ้น แต่คนที่เกิดก่อนปี สองห้าสามห้า นะครับ คนกลุ่มนี้ไม่เคยได้รับวัคซีนตับอักเสบ บี มาก่อน ถ้าจะฉีดวัคซีนตับอักเสบ บี นะครับ ควรจะตรวจภูมิคุ้มกันก่อน ถ้าโชคร้ายเป็นพาหะ ตับอักเสบ บี ก็ต้องดูแลกันไประวังการเกิดมะเร็งตับ ถ้ามีภูมิอยู่แล้วโดยธรรมชาติโชคดีไม่ต้องทำอะไร ถ้ายังไม่มีภูมิค่อยฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนสามเข็มครับ แล้วจากนั้นตรวจภูมิ ถ้าภูมิไม่ขึ้นปรึกษาหมอ ถ้าภูมิขึ้นแล้วจบกัน นะครับ แต่สำหรับวัคซีนที่เป็นสำหรับวัยรุ่นและคนวัยทำงานโดยเฉพาะเนี่ย มีวัคซีนที่สำคัญอยู่สามตัวด้วยกัน วัคซีนแรกเรียกว่าวัคซีน ที แดป วัคซีน ที แดป เนี่ยคือวัคซีนคอตีบบาดทะยักไอกรนนะครับ ที่เราฉีดตอนเด็กๆอะครับ สองเดือน สี่เดือน หกเดือน ขวบครึ่ง แล้วก็ สี่ถึงหก ปี เราต้องมากระตุ้นอีกทีครับ เพราะภูมิคุ้มกันมันหมด เราก็มากระตุ้นตอนอายุ สิบถึงสิบสอง ปี จากนั้นเราจะฉีดกระตุ้นทุก สิบ ปี นะครับ ถ้าหญิงตั้งครรภ์ต้องฉีดทุกท้องเพื่อให้ภูมิสามารถส่งจาก แม่ ไปสู่ลูกในท้องได้จะได้ป้องกันโรคได้ นะครับก็เป็นวัคซีนที่มีความสำคัญครับอย่าฉีดแต่บาดทะยักหรือคอตีบแค่นั้นนะครับช่วยเติมไอกรนไปด้วยครับเพราะว่าโรคไอกรนกำลังกลับมานะครับในทั่วโลกและในประเทศไทย วัคซีนตัวที่สองคือครับคือวัคซีน เอช พี วี ครับเป็นวัคซีนป้องกันมะเร็งตัวที่สองนะครับตามจากวัคซีนตับอักเสบ บี ซึ่งป้องกันมะเร็งตับนะครับอันนี้ก็มีความสำคัญมากว่าวัคซีนนี้ช่วยป้องกันมะเร็งปากมดลูกและมะเร็งชนิดอื่นๆนะครับที่เกิดจากเชื้อ เอช พี วี วัคซีนตัวสุดท้ายครับวัคซีนไข้เลือดออกตอนนี้เราก็มีวัคซีนไข้เลือดออกใช้แล้วนะครับก็ฉีดในเด็กได้นะครับแล้วก็ฉีดใน ผู้ใหญ่ได้ก็ต้องฉีดสามเข็มก็สามารถป้องกันโรคได้ดีพอสมควรแต่ถ้าป้องกันโรคไม่ได้ก็ช่วยผ่อนหนักเป็นเบาจะสังเกตไหมครับมีวัคซีนเนี่ย บางตัวก็ป้องกันโรคได้ดีมากบางตัวป้องกันโรคได้ไม่ดีมากแต่ช่วยผ่อนหนักเป็นเบานะครับเพราะฉะนั้นการที่ คนเราไม่ต้องนอนโรงพยาบาลการที่ไวรัสไม่ลงปอด แค่นั้นก็ดีแล้วเพราะฉะนั้นคนที่ติดโควิดและโควิดไม่ลงปอด ก็ดีแล้วครับหรือคนเป็นไข้เลือดออกแล้วไม่ช็อกไม่เลือดออกมากมายก็โอเคแล้วครับนะครับงั้นวัคซีนแต่ละตัวก็มีเป้าหมายที่มีความแตกต่างกันครับ วัคซีน เอช พี วี ก็เป็นวัคซีนสำหรับ เด็กโตและคนวัยทำงาน นะครับสำหรับผู้สูงวัยนะครับถ้าอายุเกิน สี่สิบห้า ปีนะครับใช้วิธีการตรวจคัดกรองมะเร็งครับฉีดวัคซีน เอช พี วี ไม่น่าจะคุ้มค่าอะไรครับ ถ้าเป็นไปได้เราอยากจะให้วัคซีนตัวนี้ฉีดในเด็กมากที่สุด แล้วเด็กน่าจะเป็นเด็กผู้หญิงที่มีความสำคัญมาก นะครับทำไมเราอยากฉีดในเด็กครับเพราะฉีดแค่สองเข็ม นะครับในเด็กอายุเก้าถึงสิบห้าปีเนี่ยฉีดแค่สองเข็มห่างกันหกเดือนนะครับ ประการที่สองเราเชื่อว่าเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปี ยังไม่มีเพศสัมพันธ์ เชื้อ เอช พี วี นี้ติดต่อได้ง่ายทางเพศสัมพันธ์มากคนที่มีเพศสัมพันธ์แล้ว ประสิทธิภาพในการป้องกันโรคมันลดลงครับเพราะฉะนั้นเราอยากให้ฉีดในเด็ก ดังนั้นรัฐบาลจึงมีทางเลือกให้ฉีดวัคซีนนะครับในเด็กผู้หญิงป ห้า ซึ่งสามารถรับฟรีได้ที่โรงเรียนเป็นวัคซีนวัคซีนชนิดสองสายพันธุ์นะครับป้องกันมะเร็งได้แต่ป้องกันหูดไม่ได้ ถ้ามาเทียบกับวัคซีนแบบสี่สายพันธุ์นะครับซึ่งส่วนใหญ่ต้องจ่ายตังเองนะครับก็ป้องกันมะเร็งได้เท่ากับสองสายพันธุ์แต่ป้องกันหูดได้ด้วยบางคนก็มองหูดเป็นโรคที่ไม่รุนแรงป้องกันมะเร็งอย่างเดียว นะครับมีงบประมาณจำกัดก็เลือกแบบสองสายพันธุ์ได้ครับถ้าเป็นเด็กก็รอฉีดฟรีที่โรงเรียนนะครับสำหรับวัคซีนแบบเก้าสายพันธุ์ชนิดใหม่เนี่ยป้องกันมะเร็งได้ดีกว่า แบบสองสายพันธุ์และสี่สายพันธุ์แน่นอนนะครับทั้งวัคซีนทั้งมะเร็งปากมดลูกและการป้องกันมะเร็งชนิดอื่นๆที่เกิดจาก เอช พี วี นะครับ และสามารถป้องกันหูดได้ด้วยประสิทธิภาพในการป้องกันหูดเท่ากับสี่สายพันธุ์ นะครับ เด็กผู้ชายหรือผู้ชายทั่วไปนะครับก็ควรจะเลือกแบบสี่หรือเก้าสายพันธุ์นะครับเพราะว่าสามารถป้องกันหูดได้ด้วยส่วนผู้หญิงจะเลือกสอง สี่หรือเก้าก็ได้ โดยสรุปครับวัคซีนสองสายพันธุ์ป้องกันมะเร็งปากมดลูกและมะเร็ง เอช พี วี ที่เกิดจากเชื้อ เอช พี วี เนี่ยได้ดีพอสมควร นะครับ ถ้าเพิ่มเป็นสี่สายพันธุ์ป้องกันหูดได้เพิ่มเติมขึ้นแต่ไม่สามารถป้องกันมะเร็งได้เพิ่มขึ้นนะครับถ้าจะให้ป้องกันมะเร็งได้เพิ่มขึ้นต้องเลือกแบบเก้าสายพันธุ์ ซึ่งป้องกันหูดได้ด้วยได้เท่าเท่ากับสี่สายพันธุ์ครับ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องวางแผนในการเลือกนะครับหมอไม่อยากให้ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วมาขอฉีดเพิ่มทีหลังเด็กต้องเจ็บตัวมากขึ้นเปลืองสตังค์เข็มที่ฉีดที่ผ่านมาไม่เกิดประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นพิจารณาดีๆถึงประสิทธิภาพของวัคซีนนะครับพิจารณาเงินในกระเป๋าด้วยแล้วก็ตัดสินใจในการ ฉีดวัคซีนครับอย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่นั่นแหละครับจะยังไงก็แล้วแต่ขอให้ฉีดวัคซีนเถอะครับจะสองจะสี่ หรือเก้าก็ป้องกันมะเร็งปากมดลูกซึ่งเป็นมะเร็งที่พบบ่อยที่สุดในผู้หญิงไทยและเป็นสาเหตุการเสียชีวิตที่สำคัญครับ เราคงรู้นะครับว่าไข้เลือดออกเนี่ยเป็นปัญหาทางสาธารณสุขไทย เนาะปีปีหนึ่งเรามีคนเสียชีวิตจากไข้เลือดออกเนี่ยมากมายพอสมควร หมอก็เฝ้ารอมาหลายสิบปีมากนะครับจนกระทั่งมีวัคซีนไข้เลือดออกชนิดแรกนำมาใช้นะครับซึ่งกระบวนการในการผลิตเนี่ยยากซับซ้อนนะไข้เลือดออกก็เกิดจากไวรัสเดงกีซึ่งมีตั้งสี่ชนิด เพราะฉะนั้นการผลิตวัคซีนจึงมีความยากลำบากคำแนะนำในการใช้ก็เลยยากนิดหน่อยที่จะต้องให้คุณพ่อคุณแม่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ โดยสรุปครับฉีดได้ตั้งแต่เด็กอายุหกปีขึ้นไป นะครับถึงผู้ใหญ่อายุสี่สิบห้าปีเกินสิบห้าปีเก็บเงินไว้ฉีดวัคซีนตัวอื่นนะครับ นอกจากคุณสมบัติอายุแล้วต้องมาดูคุณสมบัติด้วยว่าเขามีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสเดงกีหรือยังแปลกไหมครับ ต้องมีภูมิคุ้มกันแล้วถึงจะฉีดวัคซีน เพราะว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อซ้ำ ซึ่งการติดเชื้อครั้งที่สองที่สามที่สี่เนี่ย จะทำให้เกิดอาการรุนแรงได้ นะครับจะมีโรคไม่กี่โรคอะครับที่ควรจะมีภูมิคุ้มกันแล้วแล้วฉีดวัคซีน อาจจะมีงูสวัสด์อย่างนี้เป็นต้นเป็นงูสวัสด์แล้วควรจะฉีดวัคซีนงูสวัสด์เพื่อป้องกันการเป็นซ้ำ แต่โดยรวมๆอย่างอีสุกอีใสเป็นอีสุกอีใสแล้วไม่ต้องฉีดวัคซีนนะครับอันนี้ก็ต้องมีความรู้ว่ามีภูมิคุ้มกันแล้วฉีดวัคซีนจะได้ประโยชน์นะครับเรารู้ได้ไงว่าคนไข้มีภูมิคุ้มกันหรือยังอันที่หนึ่งก็คือมีประวัติชัดเจนเคยป่วยเป็นไข้เลือดออก นะครับตอนห้าขวบเกินไปไข้เลือดออก อยากจะฉีดวัคซีนไข้เลือดออกบอกรอถึงหกขวบเมื่อไหร่ มาฉีดได้เลย นะครับเพราะเรารู้ว่าเขามีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสเดงกีแล้วเพียงแต่ว่าภูมิคุ้มกันไม่ได้ไม่ได้ป้องกัน การติดเชื้อทั้งสี่ชนิดป้องกันได้ ชนิดเดียวที่เขาเป็น ประการที่สองถ้าอยากจะรู้ว่ามีภูมิไหมคือการ ป่วยเป็นไข้เลือดออกเนี่ยบางทีอาการน้อย มีแค่ไข้อ้าวเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่าตอนนั้นเราไม่ได้ไปตรวจเลือด นะครับหรือเอ่อบางคนไม่มีอาการเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะรู้ว่ามีภูมิคุ้มกันไหมให้ตรวจเลือด ตรวจเลือดจะบอกว่ามีภูมิคุ้มกันถ้ามีภูมิคุ้มกันให้ฉีดวัคซีนได้ ถ้าไม่มีภูมิคุ้มกันให้รอก่อน ให้รอมีภูมิคุ้มกันเมื่อไหร่มีการติดเชื้อไข้เลือดออกเมื่อไหร่ค่อยฉีด นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีที่สอง ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเนี่ยเลือกข้อใดข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่สามคืออายุเยอะ อันนี้หมอก็ใช้ตัวเลขคร่าวๆนะอายุเกินยี่สิบเนี่ยเกิดในประเทศไทยควรจะติดไข้เลือดออกมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งชนิด นะครับ น่าจะฉีดได้เลยโดยไม่ต้องมีประวัติเคยป่วยเป็นไข้เลือดออกหรือไปตรวจเลือดแล้วพบว่ามีภูมิคุ้มกันก็มีข้อใดข้อหนึ่งครับเพราะฉะนั้นในเด็กไม่มีข้อแม้ต้องเคยป่วยเป็นไข้เลือดออกถ้าไม่เคยป่วยเป็นไข้เลือดออกตรวจเลือดหน่อยครับดูว่ามีภูมิคุ้มกันได้ยังถ้ามีภูมิแล้วฉีดวัคซีนได้เลยนะครับวัคซีนไข้เลือดออกก็ฉีดสามเข็มนะครับห่างกันทุกหกเดือนเพราะฉะนั้นกว่าจะ ฉีดครบก็ใช้เวลาหนึ่งปีจากนั้นสองสัปดาห์ก็จะมีภูมิ ในการป้องกันโรคครับ ถ้าป้องกันโรคไม่ได้อย่างน้อยก็ช่วยผ่อนหนักเป็นเบานะครับ อาจจะทำให้ไข้เลือดออกอาการไม่รุนแรงหรือไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลครับ